ผมสังเกตเห็นคนฟอกเลือด คนใดที่ไม่มีคู่สุขภาพเนี่ยจะแย่ลงป่วยบ่อย แต่คนที่มีคู่สุขภาพกายจะไม่ค่อยป่วยเป็นเพราะอะไรมันเป็นอย่างนั้นไหมคะคุณหมอ
สิ่งที่เราสังเกตเห็นมันอาจจะไม่ได้เป็นผลอย่างนั้นจริงเมื่อมันอยู่ในประชากรกลุ่มที่ใหญ่ขึ้นค่ะหมอยังไม่เคยเห็นว่ามันมีงานวิจัยประมาณนี้ออกมานะแต่ว่าที่แน่ๆคือกลุ่มคนที่ต้องมีการรักษาด้วยการฟอกเลือดส่วนใหญ่น่าจะเป็นล้างไตเนาะปกติถ้าเกิดว่าเป็นโรคไตเรื้อรังจนกระทั่งต้องมีการฟอกไตเนี่ยสุขภาพเนี่ยถือว่าไม่ได้แข็งแรงเท่ากับคนทั่วไปอยู่แล้วแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นในคนที่มีคู่คอยดูแลอยู่อ่ะ
อืม ค่ะ อืม อาอืม
ก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราพอไปเห็นก็อาจจะรู้สึกว่าเออเขาดูแข็งแรงแล้วก็สดชื่นกว่าคนที่อยู่คนเดียวเพราะว่าจริงๆในกลุ่มผู้ป่วยที่ต้องได้รับการฟอกเลือดหรือว่าฟอกไตเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ปัญหาสุขภาพดั้งเดิมอาจจะไม่ค่อยดีอยู่แล้วต้องมีการทานอาหารเนี่ยก็ต้องมีการจำกัดหลายอย่างขึ้นกับระยะของไตนะมันต้องจำกัดปริมาณเกลือต้องคำนวณในเรื่องของน้ำที่ต้องรับประทานแต่ละวันด้วยเรียกว่ามีความยุ่งยากพอสมควรเพราะฉะนั้นพอเวลาอยู่คนเดียวไม่มีคนช่วยแล้วมีภาระอย่างอื่นด้วยแล้วต้องมาดูแลสุขภาพอย่างอื่นเพิ่มด้วยก็อาจจะเป็นไปได้ก็เลยดูว่าไม่แข็งแรงเท่ากับคนที่มีคนคอยดูแลหรือว่าแบ่งเบาภาระหรือว่าช่วยดูแลสุขภาพเพราะฉะนั้นทางที่ดีถ้าเห็นแบบนี้นะคะหลีกเลี่ยงการกินเค็มนะคะ
อืม อา ค่ะ อืม ค่ะ
เราพยายามอย่าซดพวกน้ำก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปต่างๆเหมือนที่สสสบอกอะ
อืม ค่ะ
ลดซดงดเค็มเนี่ยเราก็จะห่างจากโรคไตนะเพราะว่า
อาๆ ๆๆค่ะ
พอเป็นโรคไตแล้วนี่โอ้โหต้องบอกเลยว่าลำบากมากจริงๆนะคะ
เนาะตามมาถึงการดูแลหลายอย่างค่ะค่ะ
รักคืออะไร